สวัสดีครับเด็กๆครับอ่าวันนี้นะครับครูใหม่มา สอนเด็กๆนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการหาหรมนะครับแบบยุคขิตนะครับบางทีเด็กๆนะอาจจะเคยได้ยินคำว่าการหาหรมแบบคอกหมูนะครับก็ อันเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าคนละชื่อเท่านั้นเองนะครับ เหมาะสำหรับการหาหรมของจำนวนที่มีค่ามากๆอย่างเช่นครูใหม่จะหาหรมของหนึ่งพันยี่สิบสี่กับ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ใครอยากจะหารสั้นบ้างครับ หรือใครอยากจะแยกตัวประกอบ โอ้โหมันจะนานใช่ไหมครับนะต้องขอบคุณท่านยุคขิตนะครับที่มอบวิธีดีๆมาให้ครับพวกเรานะครับเอาละครับท่านยุคขิตทำไงบ้างก็สร้างคอกมาเลยนะฮะอ่าสร้างคอกให้แบบที่เขาเรียกว่าคอกหมูใช่ไหมครับนี่เลย นะครับเด็กๆเอาตัวน้อยไปหารตัวที่มีค่ามากนะครับ นะฮะหนึ่งพันยี่สิบสี่ไปหาร สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ได้กี่ครั้งครับ แน่แอบกดเครื่องคิดเลขหรือเปล่าครับ นะครับ ได้สามครั้งนะครับนะจะได้ทั้งหมดเท่ากับ สามพัน นะครับ เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมครับอ่าเด็กก็เอามาลบกัน นะครับ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด นั้นลบด้วย สามร้อยเจ็ดสิบสอง จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับได้หกใช่ไหมครับได้หนึ่งได้ แปดใช่ไหมครับ เอาตัวที่ได้นี้นะครับนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเศษตัวนี้ใช่ไหมครับเอาไปกลับขึ้นไปหารครับนี่ขึ้นไปหารตัว หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับจะได้กี่ครั้งครับ จะได้มาเพียงครั้งเดียวถูกไหมครับเพราะว่า แปดร้อยนะครับก็ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นหนึ่งครั้งเราก็เขียนแปดร้อยสิบหกนะครับ นะแล้วก็นำมาทำไมอีกฮะเอามาลบกันนะครับจะได้เท่ากับ อะไรฮะ ได้แปดได้ศูนย์ใช่ไหมได้ สองได้สองร้อยแปดใช่ไหมครับทีนี้นะครับ ขั้นตอนนะครับจะถูกทำซ้ำไปซ้ำมาอย่างเงี้ยนะครับเด็กๆก็ทำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมถ้ายังไม่ จะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเด็กๆดูไปต่อไปเรื่อยๆอีกสัก ระยะหนึ่งก่อนนะครับเอาสองร้อยแปดไปหารกับแปดร้อยสิบหกครับจะได้ สามครั้งใช่ไหมครับสามครั้งได้เท่าไหร่ครับสามไปคูณสองร้อยแปดตัวนี้ครับได้เท่ากับ หกร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมครับก็นำมาลบอีกนะครับนำมาลบอีกเด็กๆก็ขีดเส้นอย่างนี้เลย นะครับได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ใช่ไหมพอได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสองมาปั๊บเด็กๆก็เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตัวนี้ขึ้นไปหารสองร้อยแปดได้ทั้งหมดกี่ครั้งครับ ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละครับนะครับก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นำมาทำอะไรต่อครับ เห็นไหมครับนำมาลบใช่ไหมครับพอลบนะครับได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับสิบหก นะครับก็จะเห็นว่าจบไปทีละ ทีละล็อกทีละล็อกนะครับพอเริ่มนี้ใหม่เด็กๆก็ กลับไปทำซ้ำอีกคือนำสิบหกไปหารหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับได้กี่ครั้งครับ อ่าได้ถึง สิบสองครั้งใช่ไหมครับสิบสองครั้งปรากฏว่าได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองพอดีเลยใช่ไหมครับนะลบกันแล้วเหลือเศษศูนย์อ้าวได้เศษศูนย์แล้วนะครับนั่นหมายความว่าไงครับ ตัวสุดท้ายเลยครับเด็กๆครับที่สามารถ ไปหาไปหารแล้วลงตัวพอดีนะครับตัวนี้แหละ คือสิ่งที่เราตามหาครับ หรมนะฮะเพราะฉะนั้นหรมของ หนึ่งพันยี่สิบสี่ และ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด ก็คือ สิบหก อ่าอันนี้จะเห็นว่า ขั้นตอนนะครับขั้นตอนนะครับจะเห็นว่าถ้าเราไปฝึกฝนเนี่ยนะครับก็จะได้ หรมมาโดยง่ายๆเลยนะครับเด็กๆไม่ต้องไปแยกตัวประกอบไม่ต้องไปหารสั้นนะครับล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 บเสร็จแล้วก็หารกัน นะครับก็ นะต้องฝึกนะครับต้องฝึกนะฮะทำแบบฝึกหัดที่ครูใหม่ให้ไปให้ครบทั้งห้าข้อนะครับแล้วก็เกิดมีข้อสงสัยประการใดก็เด็กๆก็ นะฮะเมลมาหาครูใหม่นะครับว่าครูใหม่ หนูยังงงอยู่นะครับผมยังงงยังทำไม่ได้นะครับก็สอบถามกันมานะครับขอบคุณครับ